มีคนบอกว่ารถไฟฟ้าก็มันเหมือนกันแหละ จริงไหม มาดูกัน และนี่คือ Lion เอส ศูนย์ แปด รถไฟฟ้ารุ่นนี้มาพร้อมกระจกกลม ดีไซน์ลงตัวเข้ากับทรงรถที่ดูคลาสสิกมากๆ แถมยังมีหน้าจอดีไซน์วงรีที่เข้ากับตัวรถ รวมถึงยังมีไฟหน้าจอที่สว่างมาก บริเวณคอรถก็หุ้มเรียบร้อยนะ ไม่มีสายไฟออกมาให้เห็นชัดเจน แถมยังมีไฟหน้าโครเมียมเงางาม มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้า แล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวส่วนไฟท้ายก็ยังเป็น แอล อี ดี สัญลักษณ์สวยงามแปลกตา ตะแกรงด้านหน้าอลูมิเนียม สีธรรมชาติ แข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา มาพร้อมถาดรองด้านล่าง บังโคลนด้านหน้าวัสดุเดียวกับบอดี้รถ คือ เอ บี เอส ที่ทำสีมาตรฐานเดียวกับยนตกรรมชั้นนำระดับโลกเนี่ย สีสวยงาม สู้แสงโดดเด่น สีทนทาน บังโคลนมีรูสายเบรกพร้อมหุ้มยาง ตรงนี้ช่วยลดการเสียดสี ลดปัญหาสายเบรกขัดข้องหรือมีปัญหา ลงมาเป็นโช้คหน้าชิ้นส่วนตรงนี้เป็นโลหะ รุ่นนี้น็อตและชิ้นส่วนโลหะมีการเคลือบกันสนิมแล้วเรียบร้อย ด้านข้างทั้งสองด้านยังมีเม็ดทับทิมสะท้อนแสงเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ที่พักเท้าตัวรถก็เป็นวัสดุเนื้อแมตต์สีน้ำตาลให้ความคลาสสิก ที่พักเท้าตรงนี้ก็มีรายละเอียดอีกเช่นกัน ด้านล่างเป็นโลหะเพื่อความแข็งแรง ด้านบนเป็นวัสดุพิเศษที่ทำลายลดการลื่น และด้านข้างยังมีหมุดดันที่พักเท้าไม่ให้ที่พักเท้าเสียดกับเฟรมรถ ช่วยป้องกันชุดสีของเราให้คงทนได้มากขึ้น ส่วนที่พักเท้าด้านหลังก็เป็นยูนิบอดี้หนึ่งชิ้น ด้านในเสริมโลหะเพื่อความแข็งแรง ด้านล่างบริเวณนี้จะเป็นแบตเตอรี่ ซึ่งจะมีเฟรมหุ้มอีกชั้นหนึ่ง ขาตั้งก็ยังเป็นโลหะและถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ดีขึ้นพร้อมเคลือบสีกันสนิมเบาะรถสีน้ำตาล หนังวีแกน ยืดหยุ่นทำความสะอาดง่าย เดี๋ยวยืดให้ดูเลย ขาตั้งคู่ด้านท้ายทำจากวัสดุสแตนเลส ฮับมอเตอร์ โลหะระบายอากาศได้ดี ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ พร้อมกล่องควบคุมแบบพรีเมียม เฟรมรถวัสดุ เอ บี เอส ทำสีแบบยนตกรรมระดับโลก เงางาม สีสันสดใส ตัวเฟรมหุ้มรถเรียบร้อยทั้งคัน จะไม่มีสายไฟโผล่ออกมาแบบไม่เรียบร้อยเลย สายเบรกก็เก็บเรียบร้อยทั้งคัน น็อตต่างๆก็หุ้มอย่างดี ไม่มีส่วนไหนโผล่ออกมาให้รำคาญตาความเรียบร้อยจะช่วยเรื่องความปลอดภัยของระบบวงจรไฟฟ้าและระบบต่างๆให้ทำงานได้ดีขึ้น นี่แหละครับ จะบอกว่ารถไฟฟ้าทุกคันเหมือนกันก็ไม่ได้นะ โดยรวมแล้วคันนี้ประกอบดีและก็พรีเมียมมากๆเลยครับ ท่านใดสนใจ Lion เอส ศูนย์ แปด สามารถสั่งซื้อทางตัวแทนจำหน่ายทั้งออนไลน์และหน้าร้านได้เลยนะ